นี่นี่นี่ ขนมนี่นี่อยู่นี่ โอ้โห โอ้โห ได้เปล่า <laughs> ดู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 ปีนปีนปีน ปีนไปไหน ฮะปีนไปไหน ปีนไปไหน เอาหนมใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เอาให้ เดี๋ยวใจเย็นเย็น เดี๋ยวเอาให้ เขาจะแย่งจากมือนี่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 อ่ะอ่ะอ่ะ นี่อยู่ตรงนั้นไงมองไม่เห็นหรอนี่นี่นี่ ขนมอยู่นี่ อ่ะอ่ะอ่ะสงสารจังเอาเอา หิวจัดใช่ไหม อืม อืมข้าวก็มีไม่กินข้าวนี่นี่กินข้าวด้วยกินข้าวด้วยนี่นี่ มานี่มานี่ อ่ะมา นี่อยู่ตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ขนมนี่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  นี่บนบนนี่อยู่นี่เห็นไหมเนี่ย นี่อ่ะ อ่ะ ดูดูดูความพยายาม ความพยายามโอ้โห <laughs> ได้ยัง ได้ยัง อร่อยไหม หืม ลงมาแล้ว ลงมาได้แล้ว เร็วเร็วเร็วลงมาลงมา ลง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  ลงยังไงอ่ะอ่ะลงยังไงอ่ะ อ่ะลงยังไงอ่ะ อ่ะ โอ้โห กินข้าวด้วยไม่ใช่กินแต่ขนม กินข้าวด้วยนี่ข้าว ไม่เอา ไม่เอากินเยอะไม่ดี หืม กินเยอะไม่ดีรู้ไหม ไม่มีแล้วโบเวแล้วโบเว โบเวแล้วไม่มีแล้วไปนอนได้แล้ว ตาจะปิดแล้วนะ ไปไปนอนไป เร็ว มา มามานอนมา มา นี่นี่นี่อ่ะมามามา เดี๋ยวพึ่ง เดี๋ยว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  อยู่เฉยๆก่อน เดี๋ยวเอาให้ แล้วนอนนะ เข้านอนนะ อุ้ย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  เหยียบ เหยียบกันซะละ นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวนะ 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 ดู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  จะปีนไปไหน ดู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  แล้วปีนไปทำไมนะฮะ ชานม ชานมปีนไปทำไม ใครบอกให้ปีน ฮะ โอ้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 โห นี่นี่อ่ะมา ไป ไปเข้ากรง <laughs> เข้ากรงนอนแล้วนะ ไหนอยู่ไหนอะอยู่เมื่อกี้ ไม่ใช่ นี่นี่นี่ หนูเหยียบไว้นี่ นี่นี่ นี่อยู่ตรงนี้นี่นี่ น่ะ เห็นไหมน่ะ นี่นี่นี่ นี่ เห็นไหม นู่น เห็นยัง พอแล้วนะ อ่ะพอแล้วนะ นอนแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยลืมปิดข้างล่าง <laughs> ลืมปิด <laughs> ลืมปิดข้างล่าง พอแล้ว พอแล้ว นอนแล้ว อ่ะ กินข้าว เออ นั่นแหละ กินข้าวด้วย กินข้าวด้วย ดีกว่าเนาะ ชานมนอนแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกันแล้ว สวัสดีค่ะ หนูจะนอนแล้วค่ะ โอ้นุ่นนุ่นนุ่นโอ้โอ้ดูดูดู เป็นแมวหรือเป็นลิงเนี่ย ฮะ ฮะ ปีนซะ หืม ปีนเหมือนลิงเลย จะเป็นแมวหรือจะเป็นลิง ฮะ นอนนะ บ๊ายบาย แล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ